มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิดและ ID เกมออนไลน์ระบบเติมเงินออโต้สะดวกรวดเร็วปลอดภยัยรวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทยครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป You and I, I got you and I, I, you and I, I, you, and I, I you and I And we could fly Like a couple angels away from here Like a couple angels off the edge. We flew around there amongst the stars. The whole world was frozen. So last night I had a dream that we could fly. Last night I had a dream about you and I, about you and I. Slide. We made friends with all the stars, so they all aligned for us. And we finally felt free out there, flew out the Milky Way, no gravity to make us stay. So into the universe we flew away, and as we flew around, there amongst the stars, the whole world was frozen. You and I, about I you and I, about you and I, and we could fly like a cover. Stuck in my head, and girl I really wanna talk now. chill at your place, but every day you will walk out. Huh? Okay, cool, can we calm down? Anger inflates, slap in the face with your palm. I don't know what to do when it's late and I'm tired, and you my mind. Take a hit to feel higher. Text you again when I'm feeling inspired. I recognize I'm reigniting the fire. Hey, what you wanna do with me? I heard you telling everybody that you're cool with me, but like you never text back. Every night relapse on the pain, but you never let your parents see that. Now you stuck in a cycle of fuck-ups and jealousy in my stream hesitant thoughts about เพิมเกมฟรีๆนะครับผมก็มีเว็บมาแนะนํานะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเว็บที่มีชื่อว่ามุมเกมช็อปนะครับผมเราสามารถสมัครสมาชิกด้วย facebook หรือว่าสามารถสมัครสมาชิกด้วยตัวเว็บได้นะครับผมแนะนําให้สมัครด้วย facebook นะครับเพื่อแบบเป็นการสะดวกนะครับผมโอเคครับพอเราสมัครเสร็จที่เราก็จะมาทําการสุ่มกันดีกว่านะครับวันนี้เราก็จะมาทําการสุ่มของาะวันนะครับแล้วก็เลือกไปตรงคําว่าลัคกี้กาลิแน่นะครับผม ตรงด้านซ้ายเลยนะครับพอกดเข้าไปนะครับเราก็จะมาอยู่กับหน้าวงล้อน,นะครับผมโอเคผมก็จะมาเริ่มการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับครั้งที่หนึ่งจะได้ไหมเนี่ยขอให้ได้เถอะวันนี้แบบสุ่มรอบที่สองนะครับผมโอเคเฮ้ยเจ็้อยห้าสิบเชลลทุกคนเฮ้ยขอขอลองอีกรอบนะครับเผื่อเมื่อกี้ฟุกนะครับผมต้องจัดอีกสักรอบนะครับขอให้ได้อีกนะรอบนี้แบบไม่เอาก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้แล้วโอเครอบนี้ไม่ได้นะโอ้โหโคตรเสียดายเลย ไม่เป็นไรทุกคนเมื่อกี้ผมก็คุมแล้วนะเมื่อกี้แบบผมได้ตั้ง750เชลนะครับจะลองุูมอีกรอบนะครับผมเฮ้ย hey! 750เชลกันแล้วทุกคนเฮ้ย <Hey, S 2> จะดวงดีกันไปละโอ้โห oh, ไม่ไหวเลยผมนี่ขอุูมอีกสักรอบแล้วกันนะครับโอเคครับอันนี้ก็รอบสุดท้ายครับไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปเอาบัตรกิลิน่าออกมากันเลยดีกว่านะครับเฮ้ย hey, ได้ด้วยทุกคนได้3 0เชลโอเคครับผมวิธีการเอาบัตรกิลิน่าออกมาให้เรากดคําว่าดูของรางวัลน,นะครับไปรอบ เราให้เรานะครับทำการก๊อปปี้นะครับผมเนี่ยก๊อปปี้เขาเรียกว่าผลลัพธ์นะครับก็คือเหมือนแบบเป็น ID ของบัตรกาลิน่านะครับผมโอเคพอเราได้บัตรกาลิน่านะครับให้เรามาเว็บเติมเกมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมให้เรากดคาว่าฟรีไฟล์นะครับผมจะเลือกเป็น ID ผู้เล่นนะครับผมโอเคแล้วให้เรากรอก ID ของตัวเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะกรอก i อดีของตัวเองก่อนนะครับให้เรากดติ๊กถูกไปนะครับผมโอเค ก็เลือกเป็นบัตรเติมเงินนะครับกาลินานะครับผมอันที่2เลยนะโอเคแตผมจะทําการกดเข้าไปนะครับปั๊บและเราวางลิงนะครับไม่ใช่วางลิงสีวางโคดนะครับผมวางไปปั๊บนี่เพชรก็จะเข้าตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปทําการเอาเพชรจากมอกี้ออกมาให้หมดเลยนะครับผมนี่เพชรก็เข้ามาที่ตัวเราเรียบร้อยนะครับผมก็ผมจะมาแนะนําเว็บพูเกมช็อปนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับเป็นเว็บที่ดีแล้วก็ไม่โกงไม่เกียร์นะครับผม You just don't think about when you just don't think about it. No. Rain First flows by when you just don't think about when you just don't think about it. No.